พี่น้อง EP 6 สิเริ่มแล้วเด้ EP 6 สิเริ่มแล้ว <laughs> โอ้ย มันเป็นละครเวทีอย่างดี รอบนี้ค่ายโตเกียวมิวสิก นำโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พาลูกน้องในทีมงานพุ้นไปแสดงอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โอ้ย เทิงเว้าเทิงน้ำลายแตก อยากไปนำเพิ่น <laughs> อุ้ย เขาเจ้าไปเบิ่งสดแหม เขาเจ้าต่อแถวต่อคิวเข้าแหม โอ้ย ก็อยากย้ายไปอยู่จังหวัดขอนแก่นแท้ เป็นตาเบิ่งจัง รอบนี้เป็นตาเบิ่งจัง การแต่งองค์ทรงเครื่องเนาะ ตอนแรกเพิ่นโชว์โปสเตอร์แต่งองค์เป็นรูปเจ้านายทั้งอันอีสานใต้ เจ้านายทั้งศิลปะเขมรแหม บัดนี้โปสเตอร์มื้อนี้เป็นคือจังแบบล้านช้างเฮานี่แหม แต่งองค์ทรงเครื่องคือจังผู้ดีอีสานนี่แหม อุ้ย เขาเจ้าสิแสดงอีหยังให้เฮาเบิ่ง โอ้ย ก็ตื่นเต้น <laughs> ข้อยซื้อเรียบร้อยแล้วเด้ 129 บาท ข้อยบ่ทันเข้าไปเทื่อ ข้อยมาเว้าเอิ้นพี่เอิ้นน้อง เชิญพี่เชิญน้องไปเบิ่งเป็นหมู่ข้อยแหน่ ข้อยย้านข้อยนั่งอยู่ผู้เดียวโกนโตน ข้อยย้านข้อยบ่มีหมู่ซะเด้ <laughs> ไผเห็นข้อยควักเอาข้อยแหน่เด้อ ข้อยสิไปกดคอมเมนต์แล้วบัดนี้ ซุมเจ้ากันมาทวงข้อย เอ้ย เสียงอึ่งมาแล้ว ซุมเจ้าว่าจังซี่แหน่เด้อ <laughs> ไปพ้อกันอยู่หน้าฮ้าน โอ้ หน้าจอ หน้าจอ โอ้ย เสียดายบ่ได้ไปหน้าฮ้าน บ่ได้ไปหน้าเวที คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โรงละครบักใหญ่พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านพาไปถ่ายเบิ่งโรงละคร เขาเจ้าก็มีอันให้ทีมงานไหว้อ้อยอครูไหว้เจ้าถิ่นเจ้าฐาน เจ้าถิ่นผู้อยู่นั่น เจ้าฐานผู้อยู่นี่ มเหสักหลักบ้านภูมิสถานเจ้าที่ ให้มากกมาบัง ให้มากั้งมาเหลี่ยม ขึ้นแสดงมื้อนี้กาให้คนชื่นชมนิยมชมชอบเด้อ โอ้ย ข้อยไหว้ครูซอยเพิ่น สาธุ เทพบุตรชั้นห้า เทวดาชั้นสี่ แม่ธรณีผู้ค้ำน้ำให้กิน ผู้ค้ำดินให้อยู่ เจ้าปู่เจ้าย่า เจ้าภูเจ้าผา เจ้านาเจ้าไฮ่ ให้มากกมาบัง ให้มากั้งมาเหลี่ยมแน่เด้อทหาร <laughs> อยากให้เพิ่นฮุ่งเฮียงเหลียงเหลี่ยม พี่น้องเอ๋ย คนมาเบิ่งข้อยก็ดีใจนำ บัตร 129 บาท เว้าวาบวาบนี่บ่ได้นำเพิ่นจักบาทดอก <laughs> เพิ่นได้เฮาก็ดีใจนำเนาะ ชื่นชมเพิ่นเนาะ อ่อนซ้อนเพิ่น พี่น้องเอ๋ย ทีมงานเพิ่นเนี่ยมีแต่ผู้ดีอ่อนลอนแอนแลนอยู่ เทิงแม่ญิงพ่อชาย น้องสแตมกะดูดี น้องเจนนี่ซีโฟ น้องน้ำตาล ผู้หญิงสามแล้วติซุมื้อนี่ ผู้ชายกะครูชินจังก้องวายุ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ ทีมงานผู้ใหญ่ ทีมงานเด็กน้อยกะน้องคอปเตอร์ น้องซีเกม น้องลีโอ โอ้ย ตาฮักพี่น้อง สวยงามพระราม 8 ทีมนี้ไปไกลฮุ่งเฮียงเหลียงเหลี่ยม รอลุ้นนำกันว่า EP 6 สิเป็นจั่งใด ข้อยเบิ่งแล้วข้อยสิมารายงานข่าวสู่ฟัง โอ้ย ตาย มื้ออื่นนี่เฮ็ดงาน โอ้ย ตาย สิบ่ตื่นสวยตาตูบตาโปไปเฮ็ดงาน เจ้านายสิบ่ด่าข้อยติพี่น้อง <laughs> ตามหัวมันเถอะเนาะ อดเอา เพิ่นด่าก็ตามหัวมัน เฮามักเด้เนาะเฮ้ย หิไปเฝ้าปู ข้อยสิเฝ้าไปปูสาดเบิ่งบัดนี้ ข้อยสิกินข้าวกินน้ำแล้วก็สินั่งเฝ้าท่าเบิ่งทางโทรศัพท์โลดเด้อ เมียข้อยสิด่าก็ตามหัวลาว <laughs> แนวข้อยมักเนาะ <laughs> ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มาเอิ้นพี่เอิ้นน้องไปเบิ่งคอนเสิร์ต EP 6 สทฺธา ค่ายโตเกียวมิวสิก ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม เสียงอึ่งลาวอิสานล้านช้างเนี่ยเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ